มีใครจำเขาได้บ้างครับ อันนี้ก็คือพระเอกดังยุคเจ็ดสิบนะ ตอนนี้ก็ป่วยหนักเลย ถ้าใครไปเห็นตอนนี้จำแทบไม่ได้แล้วนะครับ คนบันเทิงก็พากันช่วยเหลืออยู่ อดีตพระเอกดังยุคเจ็ดสิบคนนี้เขาชื่อว่าทุ้งธนิตปรุงแต่ง ปัจจุบันเนี้ยป่วยหนักเลยก็เป็นแบบท่อปัสสาวะอุดตัน ต่อมลูกหมากโต แล้วก็โรคแทรกซ้อนอีกหลายโรคครับ ก็ค่อนข้างที่จะหลายโรครุมเร้าเลยครับ ทีนี้นะเพจ Facebook ดาราภาพยนตร์เนี่ยเขาก็โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า น้ำใจคนบันเทิงไม่เคยแห้งหาย ฮีโร่คนบันเทิง บินบรรลือฤทธิ์ คือตอนแรกคุณทุ้งเนี่ยเขาก็พักอยู่ที่บ้านเขาครับ ก็ค่อนข้างลำบาก ทีนี้คุณท็อปกับคุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ยก็เลยพามาอยู่ที่บ้านอันเนี้ยบ้านสุขสุดท้ายมีใครคุ้นๆไหมประมาณว่าบ้านพักคนชรานะครับ ก็จะสะดวกสบายมากกว่า แล้วก็มีมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงก็มอบหมายให้กรรมการบริหารมูลนิธิเนี่ยพี่หน่อยครับ มอบเงินสดให้ด้วย คุณป๊อปก็ช่วยหาวีลแชร์อะไรให้ ก็คือหลายๆคนช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยครับ แต่มันก็คือน้ำใจมหาศาลสำหรับผู้ที่เขารับนะคือคนที่กำลังลำบาก คุณทุ้งเนี่ยชื่อจริงก็ธนิตพงษ์มนูญครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่ เป็นลูกคนเดียวนะของคุณพ่อมนูญแล้วก็คุณแม่เกษมศรีปรุงแต่ง สมัยเด็กๆก็เริ่มเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนสัตว์สงวนวิทยาครับ มาจบมศห้าที่โรงเรียนวัดราชานิวาส สมัยนั้นยังเป็นมศอยู่เลยนะ ก็เคยแสดงละครโรงเรียนตอนเรียนอยู่ที่มศสาม ภายหลังเนี่ยก็ได้มาอยู่กับคุณฉลวยศรีรัตนาที่เป็นผู้กำกับครับ ก็มาฝึกการแสดง จากนั้นนะคุณฉลวยก็พาไปฝากกับเนรมิตที่เป็นผู้กำกับระดับครูเหมือนกันเพื่อที่แสดงเรื่องจระเข้เถนขวาด เป็นพลายชุมพล โดยต้องไปฝึกเรียนยูโด คาราเต้ ฟันดาบ กระบองสองท่อนแล้วก็มีดสั้นด้วยนะที่ วาย ดับเบิลยู ซี เอ จะเป็นนักแสดงในสมัยนั้นก็ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยคุณแม่ตั้งนามสกุลในการแสดงให้ว่านลิศสอน แต่ว่าภายหลังเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้ธนิตพงษ์มนูญ หนังเรื่องแรกที่แสดงก็จระเข้เถนขวาดเนี่ยแหละครับ เมื่อสมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ต่อมานะ คุณธนิตนี่แทบจะเหมาบทพระเอกในหนังผีแบบเซ็กซี่อะครับ ที่สร้างออกมามากมาย อย่างเช่น ผ่าโลง แหกค่ายโลกี บ้านผีสาว ระฆังผี ยันสู้ผี มีใครทันเรื่องไหนบ้างเนี่ย ก็ประมาณว่าเป็นพระเอกหนังผีประมาณนี้เลยครับ ที่จริงข่าวเกี่ยวกับอดีตดารา อดีตพระเอกดัง อดีตนักร้องดัง ช่วงนี้มีเยอะเหมือนกันนะ ที่แบบว่าเคยรุ่งเรืองแล้วก็มาตกต่ำ บางคนก็เกิดมาจากโรคภัยไข้เจ็บ บางคนก็เกิดมาจากการกระทำของตัวเอง หรือไม่ก็ไปทำตัวเป็นมิจฉาชีพอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็มาตกต่ำทีหลัง แล้วก็มีบางคนที่พอดังแล้วก็หลงระเริง ใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายอย่างเงี้ยนะ สิ้นเปลืองไปแล้วก็มาบทสุดท้ายก็ไม่ค่อยสวยนะครับ มาเล่นละครชีวิตฉากสุดท้ายให้คนดูเป็นอุทาหรณ์ว่าเอออย่าไปทำแบบนั้นนะมันไม่ดีแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ